เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ ที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะครับ แต่เราปรับภาพกากนะ
เพราะจะได้ยิงเขาโดน
ใช่ เป็นเกมที่อ่าปรับภาพสูงไม่ได้นะฮะ ตอนนี้นะครับอยู่กับคุณบูมนะครับสองคนนะน้องบูมบ่าวบูมวันนี้
งะ
ซึ่งไอ้ฝรั่งคนนั้นไม่มานะไอ้ไอ้ไอ้ที่สวัสดี <laughs> แปลกๆ
ไอ้ข่วย
<laughs> มาสำหรับวันนี้เราจะมาเป็นดูโอกันนะฮะคู่หูดูโอ
เย็ด
นะแต่ไม่เอาดูเหล็กนะ เอาดูเหล็กไหม
อือ
ผัดผัดผัดกันใส่
นี่ลองลองกดตัววีแล้วดูนมกูดิ
ทำไมโอ้ <laughs> นมนมเป็นพิกเซลเลยอะบูมตอนนี้
เย่
<laughs> นมภาพอย่างกากเลย
นี่คือ นี่คือนมเวลลี่โล
นมแบบภาพ very low นะฮะ ไม่เชื่อคุณผู้ชมดูนะครับตอนนี้ปรับภาพแบบต่ำสุดหมด
มันอยู่ทะเลแล้ว
คือทำไมเกมนี้ปรับภาพสูงสุดจะสู้เขาไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าปรับภาพสูงสุดเราจะเห็นพวกหญ้าอะไรพวกนี้คือจัดเต็มมากราฟิกจัดเต็มมากใช่ป่ะ
อ่า
อ่าแต่พอปรับไปเรื่อยๆปุ๊บหญ้าไม่หาย
อย่าแม่งหาย
อ่าก็คือก็ว่ามึงนอนในพงหญ้าแล้วเจอคนปรับโลก็เหมือนกับเรานอนอยู่กลางสนามครับ
ใช่ เนี่ยคุณผู้ชมดูโขดหินนะครับ กากโคตร
อ่า เอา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 
โอเค มา
มา
สามชุโก มา สภาพอากาศนี่ฝนตกเลยเนี่ย
มาจากฝั่งบน
เรามาจากฝั่งบนเว้ย เราจะไปลง มันจะมีหมู่บ้าน ขาประจำของเราอยู่อะ
อือฮึ
หรือจะลงตรงซากปรักหักพังดีดี
ตาประหลัดดีกว่า
อ่ะโอเค ลงเลยนะ ลงเลย
โอเคโอเค
มันอยู่ทางทางไหนวะ
ที่ไหนแล้ววะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือ ซิดสามร้อยครับ สามร้อย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไปเมือง เมืองเนี่ย เมืองน้ำท่วมเนี่ย
อ่า
คนหนึ่ง
เฮ้ยมาตรงเราคนนึงว่ะ
จริงเหรอ
สองคนสองคนสองคนลงข้างหน้าป่ามาสองคน
เออสองคนว่ะ เราเราไปลงที่เดิมที่เราได้ปืน
โอเค
โอเค
โอ้สามคนสี่คนโอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยตั้งตีเลยแต่
ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ย มา
หักเลี้ยวเร็ว
มึงมา
Are you ready for a miracle เอาว่ะเย้ย
ลงปืน ลงสิวะไอ้ล่มสารชั่ว โอเค
รีบลุ้นปืนเร็วมีปืนไหมมีปืนมีปืนขอปืนพกตะกระบอกก็พอแล้ว
ปืนปืน ปืน ไอ้เหี้ยไม่มี มีแต่กระเป๋า
ปืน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 อยู่ไหนอ่ะ
<laughs> มีแต่กระเป๋า ข้างหลัง ข้างหลังบูมบูมมัน มันจะบัวขาวกับเรา เอาเหรอ เอา เฮ้ยลุมลุม
ไม่แอะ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 
แอะแอะแอะไอ้เหี้ยแหลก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 
เอ้ย เอาเหรอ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 โอ้ยโอ้ยเหี้ยมันโดดทิ่มหน้ากูไอ้สัส
ต่อยกระโดดต่อยไอ้เอาแวบแวบไปไปมามา ต่อยต่อยเอ้ย อืออือ อืออืออือโดนโดนอยู่เว้ยโดนอยู่โดนอยู่เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอไอ้ตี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  นี่นี่นะตี
ทิ่มหน้ากูติ๊
ไอ้เนี่ย เฮ้ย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 
เอ้ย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 มันมันมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
ไอ้มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว วิ่งอะมึงวิ่งเฮ้ยปืนปืนปืน
อะไร ผมจ้าผมจ้า no one can hide from my sight no one can hide from my sight
ปืน ปืน ปืนปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูมเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มีอะไรช่วยมึงเลยวะ
ไปไป
กูไป
ไอ้เหี้ยมันมี เอ เค เอ็ม พ่อมึงเอาอาก้ายิงกูตาย
เดี๋ยวบูมเดี๋ยวกูล้างแค้นให้มึงเองน้องพี่
โอเค
ปืน
ปืนปืน
ปืนปืน
ไม่กัน
เฮ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วได้เฮ้ย
นี่นี่ นี่นี่
ไปเลยไปเลยจัดเลยพี่เจมไปเลย
ทำน้องกูฮะ
let's go let's go ไซก้า
เลโก ไหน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 
เอ้ย มันอยู่ตรงศพกูหรือเปล่านะอยู่ตรงศพกูขึ้นเขาไป
ไปเลยพวกนี้นี่ไม่ตายก็เรียกไม่โจแล้วน้อง
แหม เดี๋ยวเจอลูกซองรัว
เออมันมันปืนกลมันรัวกว่านะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปั๊ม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 
ปังปังปังเอากระสุนหมดกระสุนหมด
ปั๊ม
กูยิงมันแตกไปหนึ่งเฮียเหลือหนึ่งเนอะ แล้วมันไปเอาปืนมาจากไหนวะเฮียมีทั้งสกา มีทั้งอาก้า
แม่ไอ้สัตว์กูโดนปืนพกไอ้เหี้ยอาก้ายิงกูตาย
โลกเป็นไรความยุติธรรม
กูมียังมีแต่บัวขาวอยู่เลย
โลกเราไม่ไม่มีความเท่าเทียมเฮีย
กูไอ้กูไม่ยอมกูเสิร์ชใหม่ คนเหี้ย
คนแย่
คนเหี้ย
แม่งปะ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 
ไอ้เหี้ยกูโดนปืนพกไอ้สัตว์เลย แม่สับปั๊ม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 ใส่กูเลยสัตว์
โอเคครับตอนนี้เนี่ยทีมงานเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับมีคุณบอย สอยสมอนมาเทพสามจอมันคือเทพสามจอเว้ย
ใครไว้สัตว์
มันไม่ได้น้อยลงกว่าเดิมหรอวะ
อ๋อ
มาขึ้นเกมที่แล้วกูไปกับบูมสองคนไง
อ๋อ
อ๋อ
อ่า วันนี้เราจะเป็น champ of the champ
กดเรดี้แป๊บ
<laughs>
ซึ่งผมเรียนรู้วิธีมานะครับคุณผู้ชมครับก็คือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการซุ่ม
ซุ่ม
การหลบนะ
ไม่ ยกพลขึ้นบกไอ้สัตว์ลุย
ลบคนขึ้นบกเลย เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่เนี่ยได้แชมป์มาในการที่พี่เป็นทะเลาะกับพวก มดในพุ่มไม้นะเว้ย
ผมผมได้ที่สุดท้ายมายกพลขึ้นบกนี่แหละสู้มันไม่ได้
ลงไปต่อยเขาเลย <laughs> ลงไปต่อยเขาในโบราณสถาน
เข้าบ้านหลังเดียวกันกูต่อยมันมันใช้ลูกซองยิงกู
ไอ้บอย
ฮะ
บอยมาสอนวิธีการนอนกระโดดให้หน่อยดิ how
กระโดดนะ
how to นอนกระโดดวะ
กด
เนี่ย
นั่นไงกดกดกดนอนไปก่อนแล้วกดแซทีนึงแล้วกดกระโดดพร้อมกันด้วย
อ๋อนอนไปก่อนกดแซตทีนึง
อ๋อนี่
เออ
ไหน
ไง
เออ
อ่า
เออ
อ่า
อ๋อ
เออ
กูกลัวอะไรจะกดกลัวอะไรจะกดตีนเลยเนี่ยนอน
อ่ะทำไม อ่ะนอน
แล้วได้ก็แล้วได้ก็กระโดด
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไม่มองไอ้เหี้ยนี่มองหน้า ทำอะไรกันวะ
งงงง
เหี้ยแม่ง
งงงงงงนอนกระโดด
อุ้ยใครแม่ง headshot กูเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันอัพ patch ใหม่เลยเว้ยในการยิงมาแล้วมันจะเป็นเสียงแปะแปะแปะ
เฟี้ยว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 มีเสียงเฟี้ยวเฟี้ยวเลย
เออ เออ
ดีแล้ว
ไอ้บอยมันขึ้นไม่ได้ไงเนี่ย
กูเก่งไอ้เจมส์
เฮ้ย สอนกูด้วย
ไม่สอน
How to ขึ้นไอ้นี่ไอ้นี่ก็พยายามหาวิธีขึ้นอยู่นะ How to ขึ้นตรงนี้
ลงไหนลงเลยนะกลางมหาสมุทรเลย
ลงค่ายเปล่า
ใจเย็น <laughs> เราแบบมาแบบ
ได้
tactic squad
ได้
แท็กติกลงค่ายเปล่า
บูมบูมดูหนังสงครามมาเยอะใช่ไหม
เออ
ได้ใช้วันนี้นั่นแหละ เดี๋ยวนะเรามาจากทาง
เราไป
ซ้าย
อีเจ๊กเลย
ค่ายได้
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่น
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มี มีไอ้ Black Forest อะไรมาด้วยเนี่ย ที เอช หกหก
โดด
คนไทยปะวะ
โดดค่ายเปล่า
คนไทยปะวะ
โดดค่ายเปล่า
เอ้ยนายคนไทยเปล่า
เออคนไทยคนไทย โดดค่ายเปล่าเจมส์
มันลงไปแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวลงเหรอ
เราไปค่ายมาเจมส์
งั้นเราเราเราไปค่ายแล้วกันไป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 
โดดโดดแล้วเขาโดดแล้วโดดแล้วโดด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 
คนไทยครับคนไทย
หารถหารถหารถ
คนไทยครับคนไทย
คนไทย
หารถหารถตรงนี้แหละไปหารถก่อน
กู drop ตรงนี้แหละ drop to the ground
เอาแล้วครับทีมนี้กระจัดกระจายเนี่ย
เชื่อมัน <laughs> โคตรจะทีมเวิร์ก
ไอ้สัตว์กูไปกับบ๊อบเฮียแล้วกัน
เออ เอ มองซ้ายมองขวาแล้วแถวนี้ไม่มีคนเลย
โอ้
นายนายมาทางนี้นาย
ตรงกูนี่เพียบเลย
ตรงนี้ไม่มีคนเลยตรงนายก็ด้วยนะสบายดี
เจอรถป่ะเจมส์เจอรถเปล่า
มึงว่ามันจะ
โอเคครับโอเค
กูเจอรถกูเจอรถกูไปรับ
เฮ้ยมันรู้มันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเจมส์กูเจอรถเดี๋ยวกูไปรับ
ขอเก็บของบ้านนี้ก่อนแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นคือมันรู้ได้ไงว่ากูเป็นคุณเจมส์
อะไรวะ
ฮะ
เอ้าไม่เขาไม่ได้ยินเหรอเขาแบบสวัสดีครับคุณเจมส์อยู่เนี่ยอ๋อเหรอ
เป็นเสียง
ว่าเสียงว่าเสียงเสียงมึงในประเทศนี้ก็มีอยู่เสียงเดียวแล้ว
อ้าวเหรอเสียงที่แบบ ไม่ค่อยจะมีคนจะชอบฟังเลย
มาขึ้นรถเร็ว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  กูมาแล้วแล้วเจมส์
ไอซีบูมที่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่สีบุ้ม
เออ
อย่าน้อยใจเลย
เออ
เจมส์ขึ้นมาแล้ว
เออไม่ไปแล้วบูมมากกู
ป่าอะไร
ไปแล้ว
กูว่ามึงกูว่ามึงตอนไหนวะ
ว่า ว่ากูว่าพี่พี่เสียงอย่างนี้คนเดียวก็เออพี่เป็นคนแปลก
เว้ยไอ้ควาย
<laughs> ใครเป็นแว้นมาวะ
กู
เราสามารถเปิดไมค์คุยกับเขาได้นะ
เฮ้ยกูมี red dot สองอันนะ
เออเอา red dot มายิง
ถ้ากูยิงคนใน squad ไอ้หาแล้วมันจะ
เออ
ไปไหนเจมส์
ไอ้บูมไปไปหาของกัน เร็วเร็วเร็วถ้าจะไปก็ไปเร็ว
กำลังวิ่งมาแล้วเนี่ย
ๆวงแม่ง วงมันเถื่อน
ไอ้เฮียจะไปทันเหรอ
เออ มึงว่าทันปะล่ะ
กูว่าไม่กูว่าไม่ไอ้รถของลูกเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รู้ก็รู้ตรงนี้ว่า
อ่ะไอ้สัตว์รูทก็ได้ไหม
ไอ้เฮียมึงดูวงสิ
บอยเอา
ฮะ อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ย ถึงกับวิ่ง
<laughs> วิ่งเลย โอ้แล้ววิ่งอย่างนานเลยอะ แฟลชทันสเลตกูมี
คิวกันมันเลยอ่ะ
กูมีลูกซองอยู่เพื่อนว่าไง
กูมี กูมียูซับ
ไอ้บ้านหลังใหญ่ไม่มารูทเหรอ
ปิดประตูบ้านด้วยนะบอย
แล้วเพื่อนเรา ไม่ปิดอ่ะ
ไม่ปิดอ่ะ โคตรใจอ่ะ
ปิดก็ได้
ไม่รู้ว่ามีกูอยู่ที่นี่
ถ้าเป็นกูได้กางเกงวะ
เอ่อขอถามหน่อยครับ
ขอถามหน่อยครับว่าไงครับว่าไงครับ
เสียงคุ้นๆมากเลยครับ
เสียงคุ้นๆมากเลยครับ
เสียงคุ้นๆมากเลย ใช่ SkizzTV ป่ะครับ
มุม มุมตอบแทน
ฮะ อ่าคนคนนี้เขาชื่อไอ้นี่ครับนี่ครับชื่อปองปอง คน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 ชื่อปองบ๊อบบี้เทียชื่อปองปองคนที่ชื่ออีทีนี่ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
<laughs>
<laughs> ไอ้
เฮ้ยเปิดมันเปิดไงวะ
หวัดดีปอง
มันเปิดมาไงวะเจมส์
กดตัวที
ตัวที
เฮ้ยปัญหาคือไม่มีพวก ปืนกงปืนกลให้กูเลยเหรอ แบนโดแบนเดดอะไรเงี้ย
ไปกันเถอะไป
จริงเราถ้าเราขับรถไปตั้งแต่แรกเราทันเลยนะเว้ย
ย้าย
กูไม่น่าแบบงกเลย
เขาแล้วขับรถไปที่อื่นกันไป
ได้เลย
ไปมอต้ากันไหม
ได้
มอต้า จริงๆคือชีวิตที่สงบสุขคือชีวิตไม่มีสงครามเว้ย จริงนะ
ไปรถคันเล็กดีกว่าเจมส์คันนี้มันคันเล็กไหม
อันนี้มันอันนี้ไม่ดีใช่ไหม กูยิงยางทิ้งแม่ง
No
เฮลโน
<laughs> อยู่ๆก็แฟบ
ทิ้งไงนั้นไปนี่แหละ
อ่าโอเค
ไอ้ที่มันไปนู่นนะ จากหัวแม่จากหัวแม่
เออ แม่มึงว่ามันจะไม่คิดถึงเราเลยวะ
ไม่ ว่ามันคงจะไม่คิดถึงปองกับแจ็คหรอกไอ้เหี้ย
ปอกับแจ็ค ดูดูไม่ขับดูไม่ขับ ในใจพี่ก็
ว้าย
อ้าว
นั่นไง
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมีคันมีคันมีคัน้
นั่นไง เฮ ย
fucking idiot
ไอ้ห่วย อ่าเราจะไปเมาต้าใช่ไหม
เลยเข้าข้างหน้านี่ก็ได้นะข้างหน้านี่ก็ได้นะเจมส์เอาวะ
yes
นั่นนี่แหละ
บ้านเยอะดีเออบ้านเยอะดีตรงนี้
ได้ได้ได้
เอาเลย
เออ
เจอคนที่ว่าเอสไหมเจอเจอแบบกำลังรุดอยู่ในบ้าน
โอเค แหมเราขับรถมาดังขนาดนี้มันคงอยู่อยู่รู้แหละ
อ่าเผื่อไอ้นี่ไงหูฟังแม่งนูบ
โอ้โหฟังร้านเกมอะไรเงี้ย
เออนูบจริงไอ้เหี้ย
ดังข้างเดียว
ไม่ได้ยินเลย
กูเคยมาแล้วเฮ้ยบ้านนี้มีสกาไว้เพื่อน เดอะเบส
บ้านกูมีกรอบเรื่องสองให้เอากรอบมา
เออเอา
บ้านเล็กอะมามาตรงบ้านเล็กอะ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นชุดชุดคิริโตะก่อน
ไป
เฮ้ยบูมตรงนี้มี เอ็ม สิบหก เอาเปล่า
เอาเด็
มาดิ
บ้านบ้านกูทำไมมันมีแต่สลูวะ
สลูคืออะไรวะ
สรุป
ทางวิ่งไป
ไอ้เหี้ยเจอแต่เจอแต่อูซี่แบบอูซี่พ่อมันดอกข้างกันสองกระบอกฮัลโหล
อ่า ตรงนี้ก็ ยูเอ็ม
ว้าว
พี เก้า
สิบหก
มี Lady Boot เฮ้ยนายสบายดีหรือเปล่า
เจอเจอเจอกระเป๋าบอกกูด้วยนะ
เขาไม่ตอบกูอ่ะ เขางอนอยู่ปะเนี่ย
พอรู้ว่าเป็น
นายนายรู้จักปองไหม
ก็พอรู้ว่าเป็นปองกับปองกับ
ไอ้บอย
ฮะ
แจ็คปะวะ
ปองกับแจ็ค <laughs> ข้างบนข้างบนมีเอ่อ เอ็ม สิบหก
โอเค
ห้องเจมห้องเจม
บอกกันแจ็คไอ้เหี้ยอย่างเก่าอะครับ
<laughs> แจ็คปองศักดิ์ <laughs> รวมกันแม่งเลยสัตว์ ตรงนี้มี backpack เวลสองบอย
ไหน
ในห้อง
ข้างบนเหรอ
เออ
ใครมีกระสุนลูกซองไหนก็บ้างวะ
ลูกซองกูมีอ่ะอ่ะ
ไหนไหนปืนมึงอะเจม
drop ไปละ
เนี่ย เอ สิบหกนี่อยู่ในรูเลย
เนี่ยอยู่ในรูเลย
โอเค
เอ็ม สิบหก รู
เร็ว
<laughs> เป็นที่มาครับว่า เอ็ม สิบหก รู
เอ็มรู
ไหนวะ
เอ็ม รูไม่เห็นอ่ะ
ท่านอยู่ในห้องไง
เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยอยู่ในรูใครจะรู้วะ
เนี่ย เออ
ก็รูไง
เป็นเป็นงูงูฉกแล้วบอย ควรทำอะไรกับแถวนี้ดี
คนหากล้องนะเจม
เราไปเราไปบ้านอื่นอย่างเนี้ย
นั่นน่ะ เนี่ยกูกูทิ้งไว้ด้านล่างเนี่ย
ไหนกล้อง ไหน
เนี่ยทิ้งไว้ตรงนี้ใครเก็บไปแล้วนะ
อ่ะ เห็นมี จริงจริงเปล่า
เอาเหี้ยวิญญาณวิญญาณเก็บไปไล่สัตว์
จริงๆ เนี่ย red dot ดิมาเอาดิทำไมมันอยู่ตรงนี้วะเฮีย
อ๋อ
เกมรู้เฮีย
เกมลือ ไอ้บ้านอื่นไปหาหมดยังเนี่ย
ยัง
เห็นเห็นเล่นๆอย่างนี้เจมจริงจังนะเนี่ยอยากได้แชมป์
ไม่ กูจะเล่นเล่นแบบนั้น
คือคือได้แชมป์เยอะแล้วไปใช่ไหม
เออเบื่อแล้วอ่ะ
เบื่อแล้ว
เอออยากตายบ้าง
มึงมึงว่าเขาเหงาไปตรงนั้นน่ะ ทักทักทายเขาหน่อยเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะ มันแบบเหมือนนั่งรอเราอะ
รอเราทำไมวะ
นี่มันเหงานะเว้ย
รอไป
เขามีความ
รอไปเถอะ
เขามีความสำคัญอะไรให้เรารอวะเจมส์
เฮ้ยเฮียมึงพูดอย่างนี้เขาเขาได้ยินในคลิปแล้วเขาด่าเลยเนี่ยจริง โอ้โหแบบมึงเข้าใจ feel ว่าเล่นกันสี่คนน่ะไอ้เหี้ยมึงมึงทิ้งให้มันอยู่คนเดียวอะ
แล้วเขาไม่มาหาเรา เรามากกว่าแล้วเจมส์
เขากลัวไง
ทำไมเรามีสามแล้วต้องไปง้อคนเดียวด้วยวะ
ได้ได้
รู้จักคำว่ายะโสเปล่า
ยโสที่มันอยู่อยู่แถวภาคอีสานปะ
บาท
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เราต้องรู้จักเขาว่าจู
ชื่อ
จุย
จู
เฮ้ยมีคนยิงกันตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหน
เอ่อร้อยร้อยห้าเดี๋ยวร้อยห้า
ตอนนี้มี red dot ใครจะเอาบ้าง
เอาจ้ะ
บอยมึงนี่เกะกะจริง
ยิงกูทิ้งเลยก็ได้เจมส์
เออ มีโอกาสจะยิงเลยกัน
ไม่มีลูกไง
บอยขอขอกระสุนสิบนัด
เอาไปเอาไปไปไป
นั่งยองๆแล้วปล่อยออกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนไม่
เอ
<laughs>
ขี้
อนั่นมันขี้
มันชี้ มีเนี่ย bandage รูห้าอัน
ไป
ไปไหนล่ะ วงยังไม่ทันยุบเลยจะไปไหนล่ะ
เออว่ะ
ไปหาเขาปะล่ะ
เอาเอาไปหาเขาไป
ได้
แล้วก็ยิงเขาทิ้งเลย
โอ้ยเหี้ยโคตรชั่วเลย
แล้วก็เก็บของแล้วเราก็ไปกันสามคน
เออ นี่คือความคิด
กูจอบไอเดีย
กูชอบไอเดีย
Angle for Grip นี่มันเพิ่มอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะกูกำลังงงอยู่เลยว่าไอ้ foregrip สองอันนะมัน
อ๋อ ไอไอ angle ดีกว่าเว้ย
เออเวอร์ vertical กับ angle น่ะมันทำที่มันคืออะไร
angle ดีกว่า angle ดีกว่า
หรอมันคืออะไรวะ
มันทำให้ยิงได้ได้ดีขึ้นอ่ะก็คือแบบยิงแล้วมันจะ มันมันจะเด้งไม่มากอ่ะ
แต่ถ้าเป็นในเนี่ยเวอร์เวอร์อะไรนะ
เบอร์บอชิป
อ่าเหมือนกัน
เวอร์ว่าที่
เหมือนจะพอชิ
เวอร์ติคอ
<laughs> เดียมละ
เดียมล่ะ
เยี่ยมเลย
เออ
มึงถามเขาดิมึงถามเขาดิเจว่าเขารู้หมดยัง
รูทบ้านหมดยังครับ เงียบ
มึงหลุดไปแล้วแน่เลยว่ะเจม
กูเหรอ
ฮะ
นายนายรุดของยัง นาย
มันหลุด
เขาหลุดเหรอ
มันวิ่งชนกำแพงเปล่า
มันยืนนิ่งๆอ่ะ
กำลัง
กูว่ามันไปกูว่ามันไปแล้วล่ะ
นาย
ใช่เหรอ
นายได้ยินเราเปล่าเราเปล่า
เรา
ไอ้เหี้ย เอ้า
ไอ้เลว
ไอ้เจ็บไอ้เจ็บไอ้เจ็บโอ้
เยี่ยมเลย
โหมีมีแว่นด้วยมีแว่น
เย้
ไอ้บูมยิงไอ้บูมยิงนะครับกูไม่
พวกมึงมัน พวกมึง
เรื่อง
เกี่ยว
เรื่อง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  ลูกสองเต็มเลย
คือเหี้ยอะไร
เฮ้ย ไอ้ตรงนี้มีพันท้าย เอ็ม สิบหก ไว้พวกมึง
แต่ว่า
นี่นี่ M เอ็ม สี่ หนึ่งหกไม่ใช่เอ็มสิบหก
สี่หนึ่งหกใช่แม่งมันใช้ไม่ได้
เอ็มสี่หกเอามานี่เอามานี่เอ็มสี่หกเอามานี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปเลย
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยพันท้ายกูมีแล้วครับ ไอ้เหี้ยมันเข้ามาด่าเนี่ย
ใครมัน
คือฟิลกูด
เฮ้ย ผมไม่ผิดนะผมไม่ผิดผมไม่ผิด
ขอโทษนะขอโทษนะครับผมบูมจำเป็น
เออผมจบเป็น ผมไม่ผิดผมไม่ผิด จริงก็คือ มันก็แบบคือมันนิ่งไงเข้าใจไหมมันนิ่งเออ
มันนิ่ง
เออมันนิ่งแล้วมันก็
เจมส์ว่าเราไปแอบบ้านแดงกันเถอะไป
อดใจไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ นะ
แอบบ้านแดงกันในบ้านนี้ไม่มีมุม
เหรอ
ตุนกูเยอะมากเลยปะ
ไม่ <laughs> เดี๋ยว กระสุนมึงเยอะนะไอ้เยอะได้ได้มาจากไหน
เก้ามมกูสามร้อยหกสิบกว่านัดไปเลย
เอามาจากไหนวะ
ไม่รู้อะไรก็มีศพด้วยเมื่อกี้
ไม่มึงไปเก็บมันไปไม่ทิ้งเหรอ
ไปอันนี้เอาใส่เนี่ยปืนพกไอ้ปืนกล
มันจะต้องจำชื่อแจ็ค <laughs> กับไอ้พล <laughs> ต่อไป
ไอ้ปอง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 
ไอ้ปองไอ้ปอง
ปองกับแจ็คไอ้พลที่ใครไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้พลที่เพิ่มมาใหม่
กูเองไงกูพล
โอเคพลหนึ่งพล
เอออ๋อกูกูเพิ่งจำได้ว่ากูชื่อพลเมื่อกี้
โอเค
ไอ้พลไอ้แจ็คแล้วก็ไอ้ปองโอเค
แจ็ค กูกูต้องยิงว่าวแน่ๆเลย ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรเลยมันเหลือห้าสิบคนแล้วแสดงว่าธรรมชาติลงโทษหมดเลย
อย่างน้อยกูได้คิวไปคนนึงแล้วหัวกะโหลกขึ้นอยู่นะ
<laughs>
ผลจำเป็นผลจำเป็น
แจ็คปอง
ใครใครไอ้แจ็คแจ็ค ไอ้แจ็ค
เออ เออกูแจ็ค
อ๋อชื่อมึงเอามึงแจ็คแล้วโอเคมึงแจ็คไอ้นุ่น
กูแจ็คกูแจ็คคือ
เออกูชื่อปอง
ปองนะ
อ่า
อ่าโอเคโอเค กูพลนะ
ไอ้พ้น
อ่าโอเคโอเค
เป็นที่อะไรมึง
ทำไมทำไมกูรู้สึกยิงไม่ค่อยจะออกไอ้เหี้ย
หัวเราะอะไร
ชื่อในหัวกูมันต้องวนๆอยู่ตลอดเลยแจ็คปองพล
กู กูกูคิดว่ากูชื่ออะไรวะ
ใช่ สรุปแล้วกูชื่ออะไรวะ แต่อยากได้เก็บเสียงมานะเก็บเสียงยิงด้วยโอ้โห
โกงโคตรอ่ะ
เออบุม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  ใช่ไหมพล
ใช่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 
ทวนชื่อกันทวนชื่อ
ไอ้มีการมีการงงก่อนแป๊บนึงนะคน
เฮ้ยข้างล่างเราสองคนสองคนด้านหน้าเรา
ไอ้เหี้ย เอ้าแม่งจริงเหรอวะไอ้สัตว์เลยกู
โป๊ะโป๊ะมันจะมาแล้ว
เหี้ยมาตอนไหนเนี่ย
มันจะมาแล้วบูม มันกำลังจะมาแล้วเจมส์
นี่
กูแต่แจ็คกูแต่แจ็คปองกูปอง
นี่คือผล ผลของคำแช่งของมัน
ปองว่าไงบ้างปอง
กำลัง
ปองว่าไงไม่รู้
หัวไหลพลไอ้มันมาแล้วบอยเอ้ยไม่ใช่ปองยิงมันเออ
กูน็อกดาวน์มันหนึ่งกูน็อกดาวน์มันหนึ่งในบ้านอ่ะ
กูยิงมันตายหนึ่ง
ไม่แล้วบอยไอ้ปองปองแน่ที่เดิมที่เดิม
แล้ว
ยิงออกไปยิงเลยออกไปยิงเลย เออระเบิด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 
ระเบิดระเบิด
กระนาดา
ไอ้เหี้ย กูมาช่วยกูด้วย
กูได้ยินเสียงแล้วเช็ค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 ไอ้ยี่กูดูบุกวิ่งไอ้เหี้ย
เออแม่งวิ่งไปยิงไข่กูแตกเลย แก้แค้นให้แจ็คด้วย
โอเคเดี๋ยวปอแก้แค้นให้
ได้เลยแจ็ค เฮ้ยดูชื่อกู
ชื่อมึงชื่ออะไรแล้วนะ
กูกูชื่อแจ็ค
อ๋อ
มึงอะชื่อพล
โอเคเมื่อกี้ผมทิ้งได้ตัวหนึ่ง
อย่าพลยิงได้สองตัว เอ้ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฝากปืนพลไปด้วยฝากปืนแจ็คไปด้วยไอ้
ปืนเดียมลายเยอะ
ยังไม่ได้ทันยิงเลยตายห่าไปแล้วในตัวกูไว้ชั้นล่างมันมีของพวกเม็ดคิดอะเยอะเยอะมาก
อ่ามีคนตายตรงนี้หน้าบ้านนะผมมีเมดคิดด้วยสัตว์โอเคเก็บ
ไปหาศพกูก่อน
อ้าวมันมีสองตี้มายิงกันในนี้ป่ะเจมส์
อ้าวเหรอ
คือผู้หลุดรอดชีวิตใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
กดกดเปลี่ยนคนดูกดอะไรวะ
เฮ้ยบูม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 
อะอะไร โอ้ชิต
รถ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 เจอ buggy บูมเจอ buggy
รถรถโอ้ย buggy ข้างหน้าข้างหน้าโอ้โห เด็ดดวง ดวงมาอย่างนี้ดิสีดวงเลยเฮีย อุ้ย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  อุ้ย
ตายแล้วให้กูตายเถอะให้กูตายเถอะ
ยิงอย่างแม่น
อยู่ไหนวะเฮีย
เออ ยิงไอ้บอยเลย ยิงมัน
ไอ้บูมเออ
แล้วไปดูอีกคนยังไงวะ
กดเพจอัพ
ฮะ ได้มาสิบห้าบาท ไอ้ปองเอ้ย
เดียมละ
สิบห้าบาท นี่ยิงแฟนคลับไม่พอกูยังได้ตังค์สิบห้าบาท
ไอ้เหี้ยแต่ แล้ว
no
แล้วมันอยู่ข้างล่างมึงไม่รู้แล้วมันมาเต็ม
ไม่รู้กูมัวแต่แจ๊กแจ๊กปองปองพ่นพ่นอยู่นั่นแหละ พ่นหน้ากูเต็มเลยเนี่ย
ได้
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะดูแล้วสนุกกันหรือเปล่านะครับดูเราได้รอยยิ้มกันหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับใครดูจบบ้างเอ่ยก็หวังว่าจะได้รอยยิ้มนะครับกลับไปทุกท่านเลยนะฮะความสุขขอให้ได้เต็มเปี่ยมเลยก็สุขสันต์นะครับวันปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์แล้วนะฮะก็อย่ามัวแต่เล่นเกมนะครับอย่าลืมออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยบ๊ายบายจ้ะ หากคุณผู้ชมชอบผลงานของเราแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนและอย่าลืมกด Subscribe ไปด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามากดไลค์เพจ SkizzTV ใน Facebook และอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ